ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Microsoft Excel 2013 ค่ะ โดยหัวข้อเรื่องของเรานะคะ นั่นก็คือการบันทึกไฟล์เอกสารและการส่งเอกสารออกภายนอกนะคะ เมื่อเราทำการสร้างและการใช้งาน Workbook เสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการบันทึกไฟล์ดังกล่าว เพื่อที่จะเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์หรืออุปกรณ์สำรองข้อมูลอื่น ๆนะคะ ในไฟล์ดิสก์ ฮาร์ดดิสก์เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะนำกลับมาแก้ไขหรือใช้งานครั้งใหม่นะคะ โดยในการบันทึกครั้งแรกของเรานะคะ เราจะเปิดหน้าจอโปรแกรม Microsoft Excel ที่เราได้ทำงานไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะคลิกที่ปุ่มบันทึกนะคะ ซึ่งจะเป็นแถบเครื่องมือ ด้านมุมบนนะคะ จะอยู่ซ้ายมือของหน้าต่าง Excel ค่ะ หรือในขั้นตอนลัดนะคะ ก็จะกดแป้น Ctrl S นะคะ เพื่อที่จะทำการบันทึก Workbook ได้เลยค่ะ แต่ในกรณีนะคะ เราจะคลิกที่ไฟล์ค่ะ เพื่อทำการเซฟนะคะ และกดเซฟค่ะ เมื่อเราเลือกแหล่งจัดเก็บการเซฟแล้วนะคะ เมื่อเราเลือกแหล่งจัดเก็บการเซฟ Workbook แล้วนะคะ เราจะเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเก็บไว้ในเดสก์ท็อปค่ะ จากนั้นนะคะเราจะกดเซฟค่ะ เพื่อที่จะให้ทำการบันทึกเสร็จสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะคือหน้าจอที่เราสามารถทำการบันทึกไว้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ โดยที่เราสามารถเพิ่มหรือแก้ไขไว้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะจบการสาธิตโปรแกรมการใช้ Microsoft Excel ไว้เพียงแค่นี้นะคะ โดยเราจะพบกับคลิปต่อไปค่ะ โดยจะมีหัวข้อเรื่องว่าการกู้ไฟล์นะคะ ที่เรายังไม่ได้บันทึกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ